จากเขาใหญ่
ถอยออกมาก่อนค่ะ เขาก็กลัวว่าเวลามาอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ก็กลัว
อืมเวลามันปะทะกันเวลามันจะวิ่งมาปั๊บมันจะมาหาเราเร็วมาก
โอเค
ในระยะที่เราแบบไม่คาดไม่ถึงนี่แหละ
มาแล้ว
จากเขาใหญ่
อย่าทำอย่าทำน้อง พี่ทองคำ
เหวนรกจากเขาใหญ่เปรต
อย่าสู้กันเลย
เหวนรกจากเขาใหญ่
พอพอถอยถอยกันเลย
วิ่งวิ่งมาตรงไหนนี่ไอ้
ไป
เขาจะสองแจ้งว่ามีต้นไม้
พากันถอย
ผมอยู่กมยี่สิบเก้าพอดี อ่าเก้าชนกันอยู่
ไป อะไรนี่
หกหนึ่ง
ทะเลาะกันไม่เลิกจะร้องทำไมธรรมชาติ
ทองอย่าทำน้อง พี่ทองคำ
เหวนรกจากเขาใหญ่เปรต
อย่าสู้กันเลย
ยังไงเนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันนะครับเวลาชนกัน
โหน่ากลัวพี่ช้างผมเคยเห็นแล้ว
แรง
คนอย่างไรที่
มีครับเคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับผม
สองแปดเขาใหญ่
พี่ทองคำแล้ว
กรณีไม้ล้มอยู่นอกหนึ่งหัวสี่เสร็จสิ้นเรียบร้อย
แยกกันไป แยกกันไปเออแยกกันไปเลย
ยังไม่ยอมจริง
โอ้ใช่เลย อ๋อ รถเหยียบไปบ้างแล้ว
ๆ โอ้ยพี่งาทอง
เฮ้ยเราต้องหลบรถแล้วแหละครับ อืมโอ้ยไล่แมงวันออกไปไม่ได้เนาะไอ้คนถ่ายก็
ให้ค่อยถ่ายเธอมาถ่าย เนี่ย
เศษเนื้อ
เศษเนื้อ พี่นี่เศษเนื้อ
เล็บอ่ะมีเล็บด้วยเหรอ
กระพุ้งแก้มนี่พูดแล้วก็โดนกระพุ้งแก้มนี่แหละค่ะ พี่ต่องเปิดมือถือให้ดูหน่อยสิคะอย่างนั้น
นี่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 พี่อ่ะพี่วัดเปิดดูดิ
มือถือกลัวชัตเตอร์เยอะ
อืม
สายมือถือตั้งนั้นนั่นน่ะสิใครใครใครเคยซื้องาดีๆ มาดูดิ มีมีหักมีบินบ้างไหม น่าหักกว่านี้เลยวะ โอ้โหนี่รอยรถรอยรถพี่รอยรถสตาร์ทรถเมื่อกี้เนี่ย